ตอนนี้รอบที่สามกำลังใกล้จะเต็มแล้วครับ เหลืออีกประมาณสัก หกเจ็ดเมตรเอง วันนี้ก็เต็มแหละ พรุ่งนี้ก็ขยับแบบขึ้นรอบที่สี่นะครับ แล้วก็ มาทาสีทดลองให้ดูครับ สีตัวอย่างครับ สีขาวที่เห็นนี่จะเป็นรหัสหนึ่งสองนะครับ เหมาะสำหรับทาภายในจะได้สว่างขึ้นครับ ถัดมาก็จะเป็นรหัสเจ็ดสาม แล้วก็สีเหลืองดอกดาวเรืองครับ สีชมพู สีอิฐ รหัสหกสิบห้าครับ ชมพูไหมไทยครับ ถัดมา
វាសរងស៊ីទេ
ฝั่งนี้อัดเต็มแล้วครับ รอขยับรอบที่สี่ ทีมนี้ก็จะทำงานเริ่มที่เจ็ดโมง แล้วก็เบรกพักสิบเอ็ดโมงครับ แล้วมาอีกทีก็บ่ายโมง เลิกห้าโมงเย็น ตรงที่ว่างๆอยู่ตอนนี้ก็ตรงนี้จะเป็นก่ออิฐเหมือนกันครับ พรุ่งนี้จะเป็นรอบที่สี่แล้วครับ ทั้งหมดหกรอบครับในการอัดขึ้นไป ชั้นที่หนึ่งก็ เป็นส่วนของวงกลมด้านนี้อัดขึ้นไปหกรอบ แล้วก็เทคานคอนกรีตอีกรอบหนึ่งครับ ความหนายี่สิบสองไอ้ความกว้างยี่สิบสองเซน ความสูงก็อยู่ที่สามสิบเซนครับ เทขึ้นไปเสร็จแล้วก็วางแผ่นพื้น แล้วก็อัดดินต่อขึ้นไปอีกสามเมตรครับ หลังคาก็จะเป็นโดมกลมๆครับส่วนเนี้ย ส่วนที่เห็นตรงนี้จะเป็นลานซักล้างครับ เนี่ยมีประตูออกด้านหลังครับ ออกมาทางลานซักล้าง ถ้าทำบ้านดินแบบอัดจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่าแบบ แบบก่อนะครับ มันจะไม่มีความชื้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับครับ บ้านก็จะเย็นตลอดทั้งปี บ้านหลังนี้ผมไม่ให้ใส่หน้าต่างเยอะจนเกินไปครับ ใส่แค่พอดีครับ แต่ประตูค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่ง นี่ประตูหน้าบ้านครับ น่าจะเป็น ร้อยแปดสิบมั้ง จำไม่ผิดแล้ว อันนี้บ้านดินสี่เหลี่ยมผสมวงกลมหรือเรียกว่าวงกลมผสมสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ แล้วแต่